ได้เวลาปลูกมันสำปะหลังแล้ว ถึงฤดูกาลเราก็จะไถดะโดยผาน 3 หรือผาน 4 ก็ได้ 1-2 รอบ หลังจากนั้นเราก็จะไถพรวน ยกล่อง เตรียมแปลงปลูก เตรียมท่อนพันธุ์เสร็จ ก่อนจะนำมาปักปลูก แช่ด้วยโฟทีอัตราส่วนการใช้โฟที 5 ช้อนต่อน้ำ100 ลิตร แช่ท่อนพันธุ์มันอย่าใช้เวลานานนะครับ ไม่เกิน 10 นาทีก็ได้แล้ว แล้วนำไปปักปลูกได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนเรามาฟังเทคนิคการปักปลูกท่อนพันธุ์มันกับคุณป้ากันก่อนนะครับ
นี่เด้อย่ามปลูกมันนี่ก็เอาตาขึ้นทั้งเทิงเด้อเนี่ย นี่เบิ้งบางที่อันอาจจะบ่ทันได้ปงเนาะก็เบิ้งดีๆก็เสียบลงไป
ฉีดพ่นโฟทีและบูสเตอร์ ใช้โฟที 1 ช้อนกับบูสเตอร์ 5 ซีซี ผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทุกๆ 15 วัน เพื่อเร่งต้น เร่งรากหากิน และเร่งใบให้เจริญเติบโต ไวๆและแข็งแรง หลังจากนั้นเราก็ใช้โฟที 2 ช้อน กับอะมิโน Black 50 ซีซี หรือ 1 ฝา ผสมน้ำ 20 ลิตร แค่นี้แหละ ผลผลิตของคุณก็จะเพิ่มขึ้น แล้วยังลดต้นทุนอีกด้วย